สวัสดีครับเพื่อนพี่ครับนี่ครับคาวีครับ มาพามาดูคนต่อท่อแล้วครับ นี่ครับ มือวางท่อมือฉมังเวทแล้วครับ ดูครับ ที่ตรงนี้ทุเรียนซ่อมครับผมซ่อมนะครับ เราก็เลยมาต่อท่อให้แล้วครับ นี่ครับ วางหัวงูเห่าขึ้นแล้วครับ เพราะทุเรียนป่วยครับตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับวิธีต่อท่อแล้วครับในสวนทุเรียนครับ ดูครับ นี่ครับเขาทากาวแล้วครับ นี่ครับ เขาจะกะตัด อันนี้ครับแล้วนั่นเขาจะเอาดินถมใหม่นะครับ เพราะว่าโคกมันสูงครับแล้วก็ท่อมันต่ำ นี่ครับแล้วเขาจะใส่หัวงูเห่าครับหัวโพ่นครับ นี่นะครับเพื่อนพี่ครับ หัวงูเห่าที่ผมบอกอันนี้นะครับคือเป็นหัวพ่นแบบนี้แหละครับ นี่ครับ พ่นเข้าต้นทุเรียนนั่นนะครับ นี่ครับทุเรียนยังตายไม่หมดแล้วครับแต่ผมซ่อมแล้วครับ ไม่รอช้าแล้วครับ เตรียมดักซ่อมไว้ก่อนแล้วครับ นี่ครับดูเข้าครับ อันนี้ยังไม่ได้กบดินนะครับเพื่อนพี่ครับก็เลยสูงครับ โน่นครับต้นทุเรียนครับ นี่ครับก็ทำสำเร็จมาเยอะแล้วครับ ไปครับพาดูครับ นี่ครับเขาตั้งหัวแบบนี้แล้วครับ นี่เขาเรียกหัวงูเห่าครับ นี่ครับเราจะพ่นไปหาต้นทุเรียนนู่นแหละครับ นี่ครับใส่เต้าสูงไปหน่อยครับ ดูครับ ทำเต้าใหม่เลยครับ กันมันตายครับ ซ่อมเลยครับ นี่ครับอย่างนี้ต้นนี้ก็ยังอยู่นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมซ่อมกลางก่อนเลยครับ ดูครับ ช่าง ซ่อม ท่อครับ นี่ครับปั้นเต้าใหม่ครับ ดูครับ นี่ครับทำเต้าแบบนี้เลยครับทุเรียนครับไม่ค่อยตายครับ เพราะว่าเขาเสด็จน้ำดีครับ แต่เราต้องวางท่อ ลึกหน่อยครับ ดูครับแปลงนี้มีเจ็ดไร่ครับ แต่ตรงนี้ตายเยอะครับเพราะว่าเอาออกเลยครับต้นไหนไม่สวยผมเอาออกเลย ไม่เอาไว้เลยครับ โตไม่ทันกันแล้วก็ผมเอาออกเลยครับ ผมดักซ่อมไว้เลยครับ ดูครับนี่เขายังไม่ตายนะครับแต่ผมซ่อมแล้วครับ พอเขาออกเหลืองๆผมซ่อมเลย นี่ครับช่างต่อ น้ำทุเรียนครับ ไปครับผมพาไปดูครับนี่ครับที่ปลูกปลูกแล้วครับปลูกใส่เต้าเต้าไว้นะครับ แล้วเขาก็จะฝังท่อตามมาครับ ทำเต้าแบบนี้นะครับเพื่อนพี่ครับคนไหนที่จะปลูกทุเรียนครับ ดูครับทุเรียนยัง สวยงามอยู่เลยครับ แต่ผมซ่อมแล้วครับ พอฝนตกชุกๆเหมือนคล้ายว่า มันแฉะน้ำครับ เลยปั้นเต้าขึ้นมาใหม่ครับ ครับเพื่อนพี่ได้ดูชมกันแล้วครับ